ตรงหน้า วันยหัดยกอกอึบสวัสดีครับ กับผมนักศึกษาวิชาทหารทีกรริยานันท์
และกับผมนักศึกษาวิชาทหารพงษ์พิพัฒน์ชัชวาล
แล้ววันนี้นะครับก็ได้เข้าสู่วันที่ 4 ของการฝึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและตอนเช้านะครับเราก็จะทำการเคารพธงชาติแล้วก็เช็คยอดกันเหมือนเดิมนะครับไปดูกันเลยครับ
นะครับเราก็อยู่ในช่วงบ่ายของวันที่ 4 นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการฝึกป้องกันตัวนะครับ หรือว่ามวยไทยนั่นเองครับ โดยจะทำการสาธิตโดยครูตั๊กครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกของวันที่ 4 นะครับ พรุ่งนี้วันที่ 5 จะเป็นยังไงไปติดตามดูกันครับ
ตรงหน้า วันยหัด ยกอกอึบขอบคุณครับ